เค สวัสดีนะคะทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StarAstroToraTarot นะคะ เหมือนเดิมเลย ก็ Energy นี้ เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อย โอเค Energy นี้ก็จะเป็นแบบว่าคลิปที่มาดูเปิดไพ่รักเพื่อส่งพลังงานบวก แล้วก็มาเช็คให้ว่า Energy นี้จะเป็นของใครอะไรยังไงแบบนี้เนาะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะในดูหน่อยซิว่าพลังงานจะเป็นยังไง งานความรักในไพ่ชุดนี้ Energy จะเป็นของใครเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ใครที่มาดูก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ใครที่ต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัว หรือว่าสั่งเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะทุกคน ดูหน่อยซิ Energy พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรัก พลังงานความรักไพ่จะเป็นยังไง พลังงานนี้จะเป็นของใคร Energy พลังงานความรัก งานความรักไพ่อยากจะบอกอะไร Energy ไพ่น่ารักมากเลยอะคือไพ่จะบอกว่าหลาย ๆ ท่านคะคุณมี the one คุณมีคนที่ใช่สำหรับใครที่รออยู่ คุณจะมีคนที่ใช่ที่คุณกับเขาจะเจอกันได้แน่นอนในอนาคตข้างหน้านี้ ที่สำคัญคือบางคนนะคะ เป็นพลังงานที่มีเคมีต่อกันมากๆ คุณกับใครบางคนจะแบบอุ้ยเจอกันแล้วแบบว่าทำไมเราคลิกกันจังเลยทำไมเราเข้ากันได้ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเรามีเคมีต่อกันมากๆอยู่ตรงนี้ และรวมถึงไพ่ในวันนี้ของคุณ energy แบบน่ารักอะใครชอบไพ่แบบนี้มากๆในในไพ่ของนางฟ้าเนาะคือมันมีทั้งเคมีมันมีทั้งความรักที่รู้สึกเหมือนแบบเหมือนการตกหลุมรักกันใหม่ หรือว่าการเป็น energy ที่ใครบางคนตรงนี้ เป็นคนโสดบางท่านเลยที่แบบฉันรอการเริ่มต้นใหม่ ฉันรอรักใหม่ๆอยู่ค่ะหมอไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่ในพลังงานนี้ชัดมากๆ แล้วก็ energy ของคุณมีไพ่ stay optimistic ด้วยที่เป็น positive stay optimistic about your love life ไพ่นี้เป็นพลังงานที่สำคัญมากๆ positive thinking and faith will bring you romance คือพลังงานบวกของคุณ และแรงศรัทธาของคุณจะนำพาและดึงดูด คนที่เขาเข้ากับคุณได้ดีจังเลย คนที่เขากับคุณเหมือนแบบว่า โอ้ยเหมือนแบบเหมือนเหมือนถูกดีไซน์ถูกออกแบบมาเพื่อกันอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ใน energy นี่ชัดมากๆนะคะ แล้วก็ในพลังงานของไพ่ในวันนี้ขอดูหน่อยซิว่า Energy Tarot จะเป็นยังไง พลังงานความรักไพ่ชุดนี้ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรหลายๆท่านที่มาดูคลิปนี้เนาะ อืม พลังงานความรักไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับหลายๆท่านตรงนี้ งานดวงความรักไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับหลายๆท่านที่มาเจอคลิปนี้ ว้าว ว้าว โอ้ว้าว พลังงานความรัก ไพ่อยากจะบอกอะไรหลายๆท่าน ว้าว ทุกคน โอ้ ว้าว energy ในกองของคุณมีพลังงานอัศวินเหรียญด้วยค่ะ อัศวินเหรียญซึ่งมันหมายถึงเขาเรียกว่าความรักที่ mature ความรักที่ stability หมายถึงว่าความรักที่สุดท้ายแล้ว คนบางคนตรงนี้สามารถมีโอกาสที่ได้เจอใครแบบว่า เข้ามาแล้วอยากจะมาจริงจังได้ในอนาคต หรือบางทีเฮ้ยคือคู่รักบางคู่อ่ะ เวลาคนเรารู้จักกันหรือเข้ามาหากันในชีวิตช่วงแรกๆ หรือบางทีบางคนกลับเข้ามาหากันอีกครั้งนึง บางครั้งมันอาจจะมีบางอย่างที่มีบางโมเมนต์ที่บางคนอาจจะมีแบบว่าบางทีเฮ้ย อาจจะไม่ ไม่ใช่แบบว่า type หรือว่าลักษณะทรงแบบ คือ plan ไว้ตั้งแต่แรกว่าจะตกหลุมรักคนคนนี้ หรือว่า plan ไว้ตั้งแต่แรกว่าอุ้ยแบบฉันจะลงหลักปักฐานหรือว่าเอ่อร่วมหัวจมท้ายกับคนคนนี้ หรือว่าไม่ได้วางแผนไว้ว่าอุ้ยสุดท้ายแล้วจะเหมือนแบบซีเรียสกับคนคนนี้อะไรเงี้ย แต่ energy เนี้ย คุณกับคนที่เป็น the one ของกันและกัน นี่คือพลังงาน timeless มากๆเลยนะ เป็นเป็นไพ่ที่แบบไข่ไม่ได้จะต้องกำหนดระยะเวลา แต่ใครที่มาดูเจอคลิปเนี้ย เอาเป็นว่านับไปหลังจากที่คุณเจอคลิปนี้ อนาคตอันใกล้ข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะ คุณก็จะมีพลังงานรักที่เป็น the one หรือว่าเป็นคนที่แบบอยากจะเข้ามาซีเรียสในอนาคตได้ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะดูทรงเหมือนไม่ได้ซีเรียสในช่วงที่ผ่านมา หรือว่าบางทีในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งตรงนี้บางคนเป็นรักใหม่ๆได้ที่เป็นตัวละครใหม่ๆ เป็น new brand ได้ค่ะ แต่ในบาง energy นี้แน่นอนมีบางคนที่มีพลังงานที่เป็นพวกอดีตที่อยากกลับมาไหม มีเช่นเดียวกันสำหรับบางท่านไพ่ของคุณในวันนี้เป็น energy ที่น่าสนใจมากๆ คือ สามใบนี้ เดี๋ยวก่อนขอดูหน่อยสามใบนี้นะทุกคน สามใบนี้เป็นไพ่ที่ คือไข่ชอบตำแหน่ง และโดยเฉพาะไพ่ปิดของคุณเป็น energy ที่แบบ สวยมาก คือ มันเป็นไพ่ปิดสวย เพราะฉะนั้นความหมายมันก็ต้องสวยอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นไพ่ปิดสวย energy ตรงนี้ Tower คือบางครั้งบางคนตรงเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดเนี้ยคุณอาจจะมีประสบการณ์ความรักที่แบบคบกับใครยาวๆนานๆไม่ได้ หรือว่าบางทีคบกับใครมา ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะคบกับใครมาระยะหนึ่ง หรือมีความสัมพันธ์มาแล้วสุดท้ายแล้วมันไปต่อไม่ได้ มันไปไม่รอด มันพังทลาย หรืออย่างที่บอกเป็นบางคนที่เจอความรักที่แบบว่าคบกับใครมาได้ไม่นานแล้ว แล้วจบกันไป รักมันมีพังทลาย หรือว่ามันมีตัวสะดุดอะไรตัวฉุด หรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็ เป็น energy ที่ของคู่รักบางคู่ด้วยนะไพ่นี่หมายถึงคู่รักบางคู่ที่มีเหตุการณ์กระทันหันได้ หรือการเลิกลากระทันหัน หรือเหตุการณ์ที่พลิกล็อก หรือว่าเป็นบางเรื่องที่ไม่ได้ plan ไว้ แล้วก็รวมถึงเป็น energy ที่แบบว่า บางครั้งมีสถานการณ์ของคนสองคนที่ถูกแยกหรือถูกจับแยกกันคนละทิศละทางอะไรเงี้ยค่ะ มีในพลังงานนี้ แล้วทีนี้ energy ของคุณมีไพ่นี้ซึ่งเป็นไพ่วิ่งเข้า หันหน้าเข้า ซึ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไพ่เนี้ยมันมาสอดคล้องประกอบกับในวันนี้อยู่ในชาร์ตเดียวกันของไพ่นี้ มันหมายถึงในอนาคตอันใกล้แบบไม่นานเกินรอและแบบเร็ว สำหรับคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้เท่านั้นนะ คนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ อนาคตอันใกล้แบบ ใกล้แบบ very soon แบบใกล้ๆแบบเร็วๆนี้แบบแบบ coming soon อ่ะ มันจะมีใครบางคนอยากเข้ามาในชีวิตของคุณ บางทีอาจจะเข้ามาแบบที่ว่าอุ้ยคุณไม่ตั้งตัว บางทีเป็นความรักที่ไม่ได้ไม่ได้คาดไว้ไม่ได้ plan ไม่เลยไม่ได้เหมือนแบบว่าคิดว่าว้าว มันจะมีคนนี้เข้ามาอะไรเงี้ย แล้วรวมถึงอะไร energy แบบเนี้ยใครบางคนที่จะเข้ามา มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า โอเค คือ คุณกับใครบางคนตรงนี้อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนแบบ จบหรือว่า split หรือแยกกันไป หรือว่ามีพลังงานที่เหมือนโอเค อาจจะมีปัญหาเรื่องของ commitment หรือใครบางคนไม่สามารถที่จะมี commitment หรือข้อผูกมัด หรือคบกันได้แบบราบรื่นในระยะหนึ่งหรือช่วงที่ผ่านมา สำหรับบางคนตรงนี้มันจะมีพลังงานที่อยากจะเข้ามาแบบอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งกับสองมันจะเป็น energy ของบางคนด้วยที่พลังงานนี้ ใครบางคนที่จะเข้ามาเป็นแบบ type แบบที่ว่า คือ ฉันอาจจะมีปัญหาในลักษณะของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่คนที่แบบเป็นทรงแบบว่าอุ้ยแบบเหมือนมีความรักแล้วอยากจะกระโดดลงไปมี commitment หรืออยากจะกระโจนลงไปแบบที่ว่าเหมือนแบบโอ้มีใครคบใครแล้วก็มั่นใจหรือว่าฝากอนาคตฝากชีวิตหรือว่าซีเรียสไปเลยในในช่วงเวลาแบบปุ๊บปั๊บในทันที แต่มันเป็น energy ที่เหมือนแบบว่า โอเค คือบางทีเราอาจจะดูเหมือนบางทีเหมือนแบบอุ้ยมันจะไปรอดหรือเปล่านะ มันจะไปได้หรือเปล่านะ แต่สุดท้ายแล้วพอมันผ่านช่วงหนึ่งไป พลังงานความรักของคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้คุณกับใครบางคนที่จะเจอกันหรือจะเข้ามาหากันอีกครั้ง หรือจะเข้ามาหากันใหม่อะไรก็ตามแต่ มันจะเป็นพลังงานที่แบบสุดท้ายแล้วคุณกับคนคนนี้จะสามารถมีความสุข หรือมีช่วงเวลาที่ดี หรือมีความรักที่มันเหมือนโตได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ไม่ให้กับว่า ถ้าถ้าหากคุณเป็นคนที่มีปัญหาในการมี commitment หรือเป็น energy พวกแบบว่า คนที่บางทีเบื่อง่ายๆ หรือเปลี่ยนใจได้ง่ายๆ หรือว่าบางทีไม่ใช่คนที่เป็นทรงแบบว่าอยู่กับใครได้นานๆอะไรเงี้ย มันจะมีใครบางคนที่เปลี่ยนคุณให้เป็นแบบนั้น หรืออีกในหนึ่งคือคุณเป็นใครบางคนที่จะเปลี่ยนใครบางคนที่เป็นทรงแบบนั้นน่ะ ให้กลายเป็นแบบว่าว้าวฉันไม่ได้คาดว่าจะตกหลุมรักคนคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วฉันแบบตกหลุมรักคนคนนี้ ฉันไม่ได้คาดว่าฉันจะซีเรียสกับคนคนนี้ แต่ว่าว้าวสุดท้ายแล้วฉันจะซีเรียสกับคนคนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีพลังงานนี้ใน energy นี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณเจอคนแบบนี้ หรือคุณเองอ่ะ จะเป็นคนที่เป็นลักษณะทรงนี้แล้วดึงดูดใครบางคนที่เหมือนแบบแบบว้าว เธอเปลี่ยนฉัน เธอเปลี่ยนแปลงฉัน หรือว่าเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนแบบว่า ฉันไม่ได้คาดว่าจะตกหลุมรัก แต่กลายเป็นว่าเปลี่ยนให้ฉันแบบตกหลุมรักหรืออยากซีเรียสได้อะไรอย่างเงี้ย เออ หรืออาจจะเป็นตัว energy แบบพลังงาน vice versa ได้ด้วยที่แบบว่า คุณ คุณอาจจะมีใครบางคนที่แบบว่า ว้าว คือฉันไม่ได้คาดว่าจะจะตกหลุมรักคนคนนี้ แต่ฉันตกหลุมรักคนคนนี้หรืออยากซีเรียสคนคนนี้ พลังงานมันเป็น energy แบบ ชัดมากๆตรงที่ว่า ไพ่ของคุณในตำแหน่งเริ่มและตำแหน่งสุดท้ายมันเป็นเหมือน feel แบบโอเค ไพ่เจ้าของชุดนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือคนรอรักหรือรอใครก็ตามแต่ คือมันอาจจะมีพังทลายได้มามามาก่อนในอดีต หรือบางคนยังพังทลายหรือยังโสดอยู่ หรือยังรู้สึกความรักยังแบบ จับตัวไม่ได้ยังยังยังเห็นเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้สำหรับบางคน แต่ไพ่สุดท้ายมันสวยมากๆ คือมันต้องการจะมา confirm พลังงานตรงนี้ต้องการจะมา confirm ว่าเฮ้ยความสุขอ่ะมันมีอยู่ในปลายทางอะไรเงี้ย หรือความสุขมันมีอยู่ในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ มันอยู่ใน energy นี้ สำหรับบางท่านที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้เนาะ ก็อยากจะบอกว่าพลังงานไพ่สวยมากในวันนี้ และอยากจะบอกเลยนะว่าทุกพลังงานมี energy บวกอยู่ตรงนี้แทรกอยู่ทั้งหมดเลย เพราะว่าไพ่ของคนในวันนี้มีพลังงานบวกขึ้นมาตั้งแต่ชุดนางฟ้าแล้ว อืม ตั้งแต่ชุดนางฟ้าแล้ว เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ สำหรับใครที่ต้องการจองคิวดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper เสริมดวงทำมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะทุกคน แล้วก็ใครที่มาติดตามตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้ขออนุญาตไปก่อนเพราะว่าแอบชิ่ง <laughs> แอบชิ่งลูกมาอัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ